อยู่แห่งไหน หัวใจยังคิดถึง สุดคำนึงถึงเธอไม่เสื่อมคลาย แม้อยู่ห่างไกลเพียงไหน ขอให้เธอรู้แค่เพียงว่า ยังคงความรักเป็นเช่นเคย รักยังล้นเต็มสู อย่าห่วงไปเลย ขวัญเอ่ยอย่างไรก็รัก เธอ ฝากไว้ ฝากไว้ ฉันจะฝากใจไว้กับเธอ เก็บไว้ เก็บไว้ แม้ว่าเราไม่เจอแต่ความรักยังคงอยู่ อยู่เคียงข้างเธอแม้ห่างแค่ไหนหัวใจยังฝากไว้ ใกล้ๆกัน เหนื่อยเพียงไหน ไม่เคยคิดย่อท้อ จะทัก ทอสายใยให้ความฝัน รออีกไม่นานเท่าไร ด้วยใจที่รักและคงมั่น รอวันกลับคืนไปชื่นเชย รักยังล้นเต็มสู่ อย่าห่วงไปเลย วันเอ่ยอย่างไรก็รัก เธอ ฝากไว้ ฝากไว้ ฉันจะฝากใจไว้กับเธอ เก็บไว้ เก็บไว้ แม้ว่าเราไม่เจอแต่ความรักยังคงอยู่ อยู่เคียงข้างเธอแม้ห่างแค่ไหนหัวใจยังฝากไว้ ใกล้ๆกัน
ครับก็คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบปรีคอร์ส สี่ทางนะครับ จริงๆรุ่นนี้เป็นปรีคอร์สสามทางครับ แต่แปลงใส่ อ่าเป็นสี่ทางคือเพิ่ม volume ฮอร์นนะครับ เป็นเบสกลางฮอร์นแล้วก็แหลมนะครับ ตัวนี้แปลงเป็นสี่ทางครับ ใช้ขับชุดนี้ครับ ตู้ผีกระแทกหลัง แปดใบ แล้วก็กลางคานี้แปดดอกครับ แหลมแปดดอก ฮอร์นอีกหนึ่งตัว เบสใช้ power ห้าพัน วัตต์บิสเตอร์นะครับ ขับข้างละสี่ดอก ส่วน ฮอร์นกับแหลมนะครับ ใช้สี่ channel ขับนะครับ เสียงกลาง เสียงข้างเป็น power สามพันหกร้อย ขับ กลางนะครับ สั่งทำได้นะครับ ตัวนี้ เป็นปรีคอร์สสามทาง ตัวธรรมดาก็จะอยู่ราวราวราคาประมาณ อ่า สี่พันเก้าร้อย บาทครับ มีไมค์สองช่องนะครับ ใช้ไมค์ได้สองตัว มีแอคโคในตัวด้วย ปรับเบส เบสกลางแหลมของไมค์นะครับ ตัวนี้ยังไม่เพิ่งกำลังทดสอบนะครับ ยังไม่ได้ใส่ลูกบิดกับไฟวิ่งนะครับ ก็ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ